สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนางสาวเยาวเรศเกรียงไกรภพสุขค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่หันมาดูแลเรื่องของสุขภาพกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ น้ำสมุนไพรนะคะ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภคค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องของการทำน้ำสมุนไพรซึ่งเป็นสูตรที่อร่อยลืมโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนพี่ต้องตาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้องตา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้พี่ต้องตาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สวนขวัญนะคะ ที่นี่เป็นสวนเกษตรธรรมชาติ ไม่มียาไม่มีสารเคมี ไม่มีปุ๋ยเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ต้นไม้แล้วก็พืชผักทุกอย่างก็จะเติบโตอยู่แบบธรรมชาติโดยแท้จริงค่ะ
อันนี้คือพี่ต้องตาทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเราก็ค่อยๆเริ่มมาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะปลูกไม้ป่าก่อน เพราะว่าเราอยากให้ที่นี่มันร่มเย็น ก็ปลูกไม้ป่าพอปลูกไม้ป่าเนี่ยพอจะทำผักเนี่ยเราก็ปลูกผักได้นิดหน่อย ก็เลยนึกถึงเป็นพวกสมุนไพรผักพื้นบ้าน ซึ่งพวกนี้จะไม่ต้องการแดดจัดมาก ก็จะสามารถปลูกร่วมกับไม้ป่าได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเริ่มปลูกไม้ที่ไม่ต้องการแดดจัดนะคะ แล้วทีนี้ตัวเองเนี่ยเป็นคนสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มสะสมสมุนไพรที่ตัวไหนคิดว่ามันมีประโยชน์รักษาช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องปวดหัวหรือว่าดูแลเรื่องผิวพรรณสุขภาพต่างๆเนี่ยเราก็สะสมมาเรื่อยๆ ก็จนเต็มสวนเนาะก็ต้องบอกว่า พอเต็มสวนเนี่ยเราก็เริ่มจากดูแลตัวเราเองก่อนก็เช้ามาก็เก็บนู่นเก็บนี่เล็กน้อยแล้วก็ทำกินไปก่อนเนาะแล้วก็พอต่อมาก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะขยับขยายเป็นธุรกิจเล็กๆได้นะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะขอให้พี่ต้องตาพาชมสวนพืชผักพื้นบ้านกับสมุนไพรที่พี่ต้องตาปลูกไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาน้องแอมมารู้จักผักแล้วก็เก็บผักเพื่อที่เราจะไปทำน้ำผักปั่นกันนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ของผักพื้นบ้านเนี่ยมันจะ คล้ายๆกับ สมุนไพรเพราะเขาจะมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ข้อดีของเขาคือเขาปลูกง่ายทนต่อ สภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแล้งหรือว่าฝนชุกนะคะแล้วก็จะขยายพันธุ์ง่ายอย่างเช่นบางต้นเนี่ยเราอาจจะตัดกิ่งแล้วก็สามารถปักแล้วเขาก็จะโต
โอ้ยง่ายมากเลยนะคะ
ขยายพันธุ์ได้เลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะไม่ต้องแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยทีนี้เอาเรามารู้จักต้นแรกกันนะก่อนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแปะตำปึงนะคะหรือว่าจักนาลายนะตัวเนี้ย ชาวบ้านเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วก็จะใช้กินน้ำพริกนะคะเราก็เวลาตัดเราจะตัดเฉพาะยอดมันนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ตัว ใช่
เรียกว่าอะไรนะคะ
แปะตำปึงหรือว่าจักนาลาย
แปะตำปึง จากนารายณ์เรียกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเขามีสรรพคุณอย่างไรบ้างอะคะตัวนี้
ตัวนี้สรรพคุณเด่นเด่นเด่นของเขาก็คือบำรุงตับ นะคะ
บำรุงตับ
ค่ะแล้วก็คือผักสดทุกตัวเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อม แล้วก็ ช่วยในการต้านมะเร็งนะคะแล้วก็ตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็ต้องกินผักเยอะๆนะคะซึ่งการจะกินผักให้ได้เยอะๆเนี่ยนอกจากกินสดแล้วก็ทำการทำน้ำผักปั่นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้ปริมาณผักมากขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ กินง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ตัดไปนิดนึงแปะตำปึง
แล้วก็จะเก็บที่เป็นส่วนอ่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นก้านแก่ไปเนี่ยเวลาปั่นมันก็จะยากนิดนึง
มันก็จะเป็นกากเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าโสมไทยนะคะซึ่งสรรพคุณของโสมเนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วว่าจะต้องบำรุงร่างกายเนาะเขาก็จะมี เด่นในเรื่องของการบำรุงร่างกายในทุกส่วน โอเค ตัวนี้ก็ง่ายมากเวลาเราอยากจะขยายเราก็ตัดกิ่งแล้วก็ปักลงไปเนาะ ค่ะนี่มาถึงผักตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจิงจูฉ่ายนะคะจิงจูฉ่ายเนี่ยเขาอาจจะมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าพันธุ์ที่สวนขวัญเนี่ยจะเป็นพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรที่ปลวกแดงนะคะซึ่งเขาพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่แล้วก็โตเร็วนะคะ นี่ความสำคัญของจิงจูฉ่ายเนี่ยคือเขาจะมีวิตามินซีสูงมากสูงกว่ามะนาวเกือบ60เท่านะคะซึ่งวิตามินซีที่สูงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยต้านมะเร็ง
ค่ะ
ปกติถ้าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็จะใช้ ทั้งก้านมันเลยนะคะแล้วก็ปั่นแล้วก็กินน้ำสดมันซึ่งหลายๆก็สามารถช่วยให้ดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะตัดยอดของมันเนาะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของจิงจูฉ่ายเนี่ยเขาจะแตกกอข้างๆเราก็ค่อยๆย้ายกอเขาออกมานะคะ แต่ก็จะปักถ้าปักเนี่ยก็ไม่ขึ้น แต่ว่าเพราะว่าลองปักดูแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะตัดยอดของมัน บางที่เนี่ยเขาก็จะปลูกจิงจูฉ่ายขายเป็นแปลงนะก็ราคาดีอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น watercress watercress เนี่ยหรือว่าผักเป็ดน้ำตัวนี้ก็จะ มีแร่ธาตุหรือว่าสารอาหารเนี่ยเยอะอุดมไปด้วย แร่ธาตุวิตามินเยอะมากนะคะ watercress อันนี้ก็จะขึ้นง่ายมาก แต่ watercress ที่นี่ก็จะโดนหอย ช่วยกินไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ธรรมชาติค่ะ
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะคือผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งเนี่ยเราสามารถ ซื้อจากตลาดแล้วก็ตัดส่วนรากของเขาอะมาปักก็ได้นะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยนอกจากว่าเรากินสดกินแก้ม น้ำพริกหรือยำอะไรแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาปั่นได้ ซึ่ง ตัวเนี้ย จะมีแคลเซียมสูงมากเพราะนั้นเนี่ย ถ้า เรากินตัวเนี้ยประจำเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมจากพืชผักธรรมชาติเนี่ยร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้ดีกว่าแคลเซียมสังเคราะห์เช่นแคลเซียมจากนมหรือว่าแคลเซียมที่เป็นตัวยา ค่ะก็จะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่คล้ายกันกับร่างกายเรา ทีนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะพี่ต้องตาคะ
อันที่เห็นงามๆนี่ บางคนอาจจะคิดว่าปลูกแค่เป็นประดับสวนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหญ้าไผ่น้ำนะคะหญ้าไผ่น้ำเนี่ยความที่เขาขยายพันธุ์ง่ายเขาก็จะทอดยอดของเขามันก็จะดูเป็นเหมือนไม้ประดับ สรรพคุณของเขาเนี่ยใช้บำรุงไตนะคะ บางเกษตรกรบางรายเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นสวนเลยแล้วก็ตัดส่ง
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยก็คือเราก็จะตัดยอดของมันอย่างนี้เนาะเราสามารถปั่นสดได้ แต่ถ้าที่เขาใช้บำรุงไตเนี่ยเขาจะตัดยอดแล้วก็ไปต้ม นะคะ ก็อาจจะใช้แค่ประมาณสัก 4-5 ยอดแล้วก็น้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็ต้มกินน้ำมันก็จะช่วยบำรุงไตฟื้นฟูไตของเรา
อ๋อค่ะ
ว่าบางทีเวลาที่เรา ทำงานหนักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนไม่พอหรือว่ายกของหนักเนี่ยก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักเราก็ต้องบำรุงไตไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ธรรมชาติจริงๆที่จะช่วยฟื้นฟูไตของเรา
ค่ะ
เนาะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ผักที่ขยายพันธุ์ง่ายมากตัวนี้เขาเรียกว่าอ่อมแซบนะคะ อ่อมแซบหรือว่าตำลึงจืดเขาจะมีรสหวานนิดหนึ่งก็จะใช้ได้ทุกอย่างเลยเหมือนกับผักทั่วไปคือต้มจืดจะไปผัดหรือว่าจะไปใส่มาม่าเนี่ยสามารถเอาไปปรุงอาหารได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็สรรพคุณก็โอ้โหทั้งบำรุงเลือดบำรุงสายตานะคะก็จะมีประโยชน์มากตัวนี้ หรือว่าเราจะไปยำก็ได้
มองผิวเผินนี่ มองผิวเผินนี่เหมือนหญ้าเลยนะคะพี่ต้องตา
ใช่ใช่มันจะมีคนจะเข้าใจผิดนะคะคิดว่ามันจะมีหญ้าอีกตัวหนึ่งซึ่งจะคล้ายกันมากนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆอ่ะเขาจะมีถึง5สีแต่ว่าตัวที่คิดว่ารสชาติดีที่สุดเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้ม
สีม่วงเข้ม
ใช่ใช่อันนี้เขายังไม่ออกดอกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะหาให้ดูว่าเขาจะคล้ายกับนี่ตัวนี้
ที่ว่าเป็นหญ้านะใช่ไหมคะพี่ต้องตา
ใช่ใช่ใช่ ตัวลำต้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเนาะ จะเห็นว่าถ้าเป็นหญ้าเนี่ยลำต้นเขาจะมีเหลี่ยมๆนะคะลำต้นเขาจะเหลี่ยมแล้วก็จะเป็น เนี่ยลักษณะ ลำต้นเขาจะอ่อนกว่าถ้าเป็นอ่อมแซบนี่ลำต้นเขาจะแข็งแล้วก็จะกลมๆเนาะ
ค่ะ หนูขอลองสัมผัสดูเปรียบเทียบกัน
อ่ะ ลองดูลักษณะใบของเขาก็จะต่างกัน
ค่ะจริงด้วยค่ะพี่ต้องตา ถ้าเป็นหญ้าที่เป็นวัชพืชนะคะลำต้นเขาจะเป็นเหลี่ยมอย่างที่พี่ต้องตาว่าเลย
ใช่
ค่ะ แต่ทีนี้
ก็
การที่จะเลือกมาทำน้ำสมุนไพรก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่ามันคือตัวไหนอันไหนคือสมุนไพรอันไหนคือวัชพืชที่เป็นหญ้าใช่ไหมคะ
ใช่ หรือไม่ก็ดูตอนเวลาเขาออกดอกก็ได้ถ้าอันนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงอันนี้ก็จะออกดอกเป็นสีขาวๆนิดนึง
ค่ะ
ได้โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไปดูต้นอื่นกันต่อ
ค่ะ
ค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราไปดู นางเอกของเราอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าขลู่ ขลู่นี่เขาจะเป็นไม้พุ่มนะคะ
ต้นเนี้ยเหรอคะพี่ต้องตาใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ค่ะ ลองเด็ดดมดูเขาจะมีกลิ่นหอม หอม นะคะขลู่นี่ถือว่าเป็นไม้ประจำภาคตะวันออกของเราโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทร์นะคะเขาจะชอบน้ำหน่อยนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะใช้ใบเนื่องจากว่าเขามีกลิ่นหอมเนี่ยเขาจะใช้ใบไปตากแห้งแล้วก็ทำเป็นชาก็เรียกชาใบขลู่ซึ่งมีเป็นโอท็อปของจังหวัดจันทร์เขานะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ ลดการอักเสบแล้วก็จะช่วยขับปัสสาวะอย่างคนที่มีปัญหาโรคไตเนี่ยก็อาจจะ ใช้ชาใบขูเนี่ยชงกินได้นะคะแต่ของเราเนี่ยคือเราก็จะใช้ใบยอดของเขาเนี่ยนะคะมาปั่นเป็นน้ำผักของเราหรือว่าจะใช้เป็นผักยำก็ได้เนาะ
ค่ะ ใส่ยำได้ด้วยเหรอคะพี่ต้อง
ใช่ค่ะก็จะเพิ่มรสชาติมากก็จะมีรสหอมๆแล้วก็ฝาดๆนิดนึง
ค่ะ
วันนี้เราเก็บผักกันได้เยอะเลยเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเรา จะเตรียม ทำน้ำผักกันทีนี้เห็นมีอะไรเนี่ยไปแอบเก็บอะไรมาด้วย
อันนี้ลูกอะไรคะพี่ต้องตาเห็นอยู่ในสวนพี่ต้องตาเนี่ยค่ะเก็บมาหลายอย่างเลยอันนี้ด้วย
อันนี้เขาเรียกเสาวรสนะคะ ปกติที่สวนเนี่ยจะปลูกใต้ต้นไม้แล้วก็จะให้มันเลื้อยขึ้นไปนะคะเราก็ไม่ต้องทำร้ายให้มัน
ค่ะ
ตัวของเสาวรสเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของวัยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆสาวๆในกินก็จะดีมากก็จะหน้าใสไปเลย แล้วก็ในส่วนของเม็ดมันเนี่ย มันจะช่วยในการดูดซับสารพิษในลำไส้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทิ้งเม็ดมัน แล้วก็ปั่นรวมไปได้เลย
ค่ะ เขาใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะพี่ต้องตา
โอ้มะขามป้อมนี่ยิ่งมีประโยชน์เยอะมาก ตอนนี้มีงานวิจัยที่ออกมาว่ามะขามป้อมนี่มีวิตามินซีสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็จะใช้สกัดเพื่อรักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งเหมือนกันเนาะ ก็จะกินดีมากมะขามป้อมแต่ว่าอาจจะหากินยากสักหน่อย
ค่ะแล้วตัวนี้ไปทำเป็นน้ำสมุนไพรได้ไหมคะพี่ต้องตา
นะตัวนี้ก็ทำเป็นน้ำสมุนไพรได้แล้วก็จะเก็บลูกที่มันแก่หน่อย แล้วก็เอามาปั่นนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำใส่ส้มจี๊ดเข้าไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมเพราะว่าเฉพาะ มะขามป้อมนี่เขาจะเปรี้ยวแล้วก็ฝาด เนาะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
โอ
หนูชอบกินมากเลยคือตัวนี้ถ้าเกิดว่าหนูอ่ยากจะปั่นรวมได้ไหมคะ
้ ใช ได้หมอนนี่ก็ถือว่าเป็นสมุนเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณครอบจักรวาลเลยเขาจะดูแลทั้งทุกระบบของร่างกายเลย ทั้งสายตาทั้งระบบ ประสาทสมอง ทั้งตับไตแล้วก็บำรุงเลือดคือทุกอย่างแค่ปลูกหม่อนต้นเดียวเนี่ยคือแข็งแรงแน่นอนนะ ทีนี้เราก็จะมีผักแล้วก็จะมีผลไม้ซึ่งผลไม้เนี่ยที่สวนจะเวียนตามฤดูกาลเช่น หน้านี้มีมะม่วง อาจจะมีมะละกอ มีมะขามป้อมนะมีส้มจี๊ด มีหม่อนนะคะแล้วก็มีมะยงชิดแล้วก็จะเวียนไปตามฤดูกาลซึ่งผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของ แร่ธาตุสารอาหารที่ได้จากดินแล้วก็ได้จากสภาพของภูมิอากาศด้วย มันก็จะดีกว่าผลไม้นอกฤดูนะคะ ทีนี้ ผลไม้พวกนี้เราก็จะใส่ไปในผักของเราด้วย เพื่อจะให้รสชาติของผักเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้น
เข้าง่าย
ใช่สำหรับคนที่ ไม่ค่อยถูกกับผักเท่าไหร่เนี่ยก็พอเจอน้ำผักปั่นที่ผสมผลไม้เนี่ยก็อาจจะ กินได้ง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเตรียมไปทำน้ำผักปั่นกัน
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
พูดถึงสมุนไพรนะคะ ถ้าหากให้ผู้บริโภครับประทานโดยตรง จะทำให้ผู้บริโภครับประทานยากนะคะ เนื่องจากว่ามีรสชาติไม่ถูกปากค่ะ แต่หากเรานำมาแปรรูปเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ จะทำให้ผู้บริโภครับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากเราเก็บสมุนไพรมาจากสวนแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาทำน้ำสมุนไพรกันค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่อร่อยลืมโรคกันเลยทีเดียวค่ะ เรามีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะพี่ต้องตา
ค่ะหลังจากที่เราได้ผักมาแล้วนะคะ เราก็เริ่มด้วยการทำความสะอาดผักนะคะ ล้างผักสัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วก็มาแช่ด่างทับทิมด่างทับทิมก็ใส่แค่ให้น้ำเป็นสีจางๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะฆ่าพวกเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ แต่ว่าผักของเราเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะ ทีนี้ผักเนี่ยเราก็ใส่ให้มันหลากหลายนะคะ เพื่อที่เราจะได้สารอาหารแล้วก็แร่ธาตุวิตามินที่หลากหลายไปด้วย ซึ่งผักพวกนี้ก็จะเป็นผักที่ แต่ละบ้านอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้จักว่ามันสามารถนำมาทำน้ำผักปั่นได้นะคะ เราก็จะใส่ผักสักประมาณครึ่งหนึ่งสำหรับคนที่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับรสชาติของผัก เพราะว่ามันอาจจะแบบรู้สึกเฝื่อนฝืดคอนะคะ เราก็จะใช้ น้ำผลไม้นะคะ ซึ่งผลไม้ของเราก็จะเป็นผลไม้ในสวน ซึ่ง ก็ไร้สารเคมีอีกเหมือนกันพยายามใช้ผลผลิตในสวนของเราเพื่อให้ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ อย่างเช่น มีมะม่วงเราก็ใส่มะม่วงนะคะ มีมะละกอเราก็ใส่มะละกอพอถึงหน้าแก้วมังกรออกเราก็ใช้แก้วมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของน้ำผักอาจจะ เปลี่ยนไปจากเดิมก็คือใครอาจจะติดรสชาตินี้ก็พอถึงอีกฤดูหนึ่งก็อาจจะรสชาติอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าเราก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลของผลไม้นะคะ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ย คนที่ไม่ชินเนี่ยอาจจะใช้ผักสักแค่1ส่วน แล้วก็น้ำผลไม้สัก2ส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดแล้วก็ ใส่นิดนึง แต่ถ้าเราชินกับรสชาติของผักแล้วเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็นผัก2ส่วนแล้วก็ผลไม้1ส่วนนะคะ ซึ่งการปั่นเนี่ยเราจะไม่แยกกากนะคะ เราจะใช้กากมันด้วยเพราะว่าตัวกากเนี่ยก็จะให้ไฟเบอร์หรือว่า เป็นกากใยที่จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่มะม่วงนะคะ คือถ้ามีผลไม้อะไรเราก็สามารถใส่ไปได้เลย พวกนี้ก็จะช่วย ในเรื่องของรสชาติให้มันกลมกล่อมได้ดีขึ้นนะคะ นี่หน้านี้มีเสาวรสเยอะเราก็ใส่เสาวรสเข้าไปด้วย เสาวรสนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การบำรุงผิวพรรณการชะลอวัย ซึ่งก็จะปลูกได้ง่ายๆเสาวรสเนี่ย ก็จะเพิ่มรสชาติที่เข้มข้นมากแล้วก็อุดมด้วยวิตามินซี ทีนี้ของเราที่ เป็นหลัก เป็นจุดเด่นหน่อยก็จะมีน้ำส้มจี๊ดนะคะ ของเราจะมีน้ำส้มจี๊ดก็จะปลอดภัยกว่าส้มทั่วไปนะคะ ทีนี้ถ้าสัดส่วนเนี่ย ขอแก้ว ก็อาจจะใส่น้ำส้มจี๊ดสักประมาณ 50 ซีซี แล้วของเราเนี่ยเราไม่ใช้น้ำตาลเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันว่าน้ำตาลค่อนข้างจะอันตรายต่อสุขภาพนะคะเราก็จะใช้หญ้าหวานซึ่งหญ้าหวานเนี่ย เราก็เอาใบหญ้าหวานที่ตากแห้งแล้วเนี่ยไปต้มน้ำแล้วก็เราสามารถจะเก็บน้ำไว้ใน ตู้เย็นหรือว่าตู้ฟรีซไว้ก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ หญ้าหวานเนี่ยจะให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึงประมาณ 20-30 เท่านะคะ ก็จะใส่หญ้าหวานพอๆกับ น้ำส้มจี๊ดนะคะก็ประมาณ50 ซีซี แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนี้ก็จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมตัวน้ำผึ้งเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะเพราะว่าเขาจะมีแร่ธาตุจากดอกไม้เยอะหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะเราก็จะใช้น้ำผึ้งช่วยด้วย ที่จะถามว่า ความหวานจากน้ำผึ้งแล้วก็ น้ำผลไม้เนี่ย พูดถึงว่าก็จะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าน้ำตาลนะคะเพราะว่า มันจะเป็นโครงสร้างของโมเลกุล น้ำตาลเนี่ยที่แตกต่างกัน เราก็จะใส่ประมาณสัก50 ซีซี ที่ฝากผิดไหม โอเค แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป แล้วก็เพื่อ ตัดความกังวลเรื่องหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะปั่นแล้วถ้ามันร้อนเนี่ยมันอาจจะทำลายพวก วิตามินนะคะ เราก็จะเติมน้ำแข็งเข้าไปนิดนึง มันก็จะช่วยเพิ่มความเย็นนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติไปในตัว แล้วก็ เติมน้ำเปล่าสักนิดนึง อันนี้เราสามารถ ปั่น กินเองในครอบครัวได้นะคะ โอเคเราก็จะปั่นพอประมาณทีนี้หลังจากที่ปั่นไปแล้วเนี่ย เราก็ชิมรสชาติก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเปรี้ยวหรือว่าชอบเปรี้ยวน้อยก็อาจจะเติมน้ำผึ้งอะไรเข้าไปก็ได้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวลองชิมก่อน รสชาติเป็นไง เห็นว่าสีมัน
ได้แล้วนะคะน้ำผลผักปั่นของเราลองชิมนะคะ
น่าอร่อยมาก เยอะไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเราไม่ต้องกรองเอากากออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เราปั่นแบบใช้เอากากไว้ด้วยเพราะว่าตัวกากเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายก็เหมือนกับเป็น ช่วยดูดซับสารพิษในลำไส้เราออกไปด้วยนะคะ
เราก็จะได้ทั้ง เป็นดีท็อกลำไส้เราด้วยแล้วก็ได้วิตามินจากผักผลไม้เราเต็มๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
สำหรับคนที่ อยากมีสุขภาพดีแต่ว่ายังกลัวผักนะคะก็แนะนำสูตรนี้นะคะคือผลไม้ผักสักส่วนหนึ่งแล้วก็ผลไม้สัก2ส่วนก่อนแล้วเราค่อยๆปรับให้ผักมากขึ้นนะคะ ผักเนี่ยก็ นอกจากน้ำผักแล้วนะคะเราก็จะมีสมุนไพรตัวอื่นอย่างเช่นว่านหางจระเข้เราก็สามารถมาทำเป็นน้ำว่านหางจระเข้ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นขิงกระชายเราก็มาปรับสูตรแล้วก็สามารถแปรรูปให้เป็นน้ำสมุนไพรได้เช่นกัน
กว่าจะได้ขวดหนึ่งเนี่ยค่ะพี่ต้องตาคะอยากทราบว่ามันมีต้นทุนอย่างไรบ้างอะคะถ้าเกิดว่าแอนเองหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย อยากจะนำไปประกอบอาชีพอะค่ะ พี่ต้องตาช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเริ่มจาก เรามีสวนเกษตรธรรมชาติอยู่เนาะก็เราก็ปลูกหลายๆอย่างทีนี้พอปลูกเนี่ย
ค่ะ
เราก็เห็นว่ามันสามารถ นำมาทำน้ำผักปั่นตอนแรกเนี่ยก็เริ่มจากการ ทำแล้วก็กินเองก่อนทีนี้ก็คิดว่ามันดีต่อสุขภาพเราน่าจะทำให้กับลูกค้าทั่วไปได้เอาไปกินด้วยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกเนาะทีนี้ดูว่าถ้าเราอยากจะทำน้ำผักปั่นขายบ้างเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจาก หาพื้นที่เล็กๆปลูกผักพื้นบ้านพวกนี้ก่อนซึ่งผักพวกนี้นอกจาก มีสรรพคุณทาง สารอาหารแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณค่าทางยาก็คือเป็นสมุนไพรไปในตัวอย่างเช่น
ค่ะ
หอมแซบเนี่ยก็จะมีฤทธิ์บำรุงร่างกายใช่ไหมคะหรือว่าจิงจูฉ่ายเนี่ยก็จริงๆเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากซึ่งช่วยใน ผู้ป่วยโรคมะเร็งได้นะคะเขากินรักษามะเร็งหรือว่าอย่างครู แปะตำปึง watercress ซึ่ง ถ้าเรามีพวกนี้ในบ้านในสวนของเราเนี่ยเราสามารถนำมาแปรรูปแล้วก็เริ่มจากทำน้ำผักง่ายๆก่อนนะคะแล้วทีนี้เพื่อที่ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้อย่างมะม่วงหรือว่าผลไม้ในสวนของเราหรือถ้าเราไม่มีผลไม้ที่ปลอดสารเนี่ยก็อาจจะมาหาที่ตลาดเกษตรธรรมชาติของเรานะคะก็จะมีเกษตรกรที่มีผลผลิตให้เราอยู่นะคะเราก็เริ่มจากตรงนี้ง่ายๆว่าถ้าต้นทุนเราต่ำเนี่ยเนื่องจากเราปลูกของเราเองเนี่ยเวลาที่เราทำสินค้ามาเราก็สามารถกำหนดราคาที่มัน
อืม
มันพอประมาณเราสามารถมีกำไรที่จะอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าก็ได้ของดีมีประโยชน์แล้วก็ราคาไม่แพง ไปกินกันนะคะก็เป็นการแบ่งปันกันทั้งผู้ขายแล้วก็ทั้งผู้ซื้อเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ อย่างขวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ20 บาทเพราะว่าเราก็จะมีต้นทุนเรื่องของขวดเรื่องของสติกเกอร์ซึ่งมันมีน้ำหลายตัวเราจำเป็นที่จะต้องใช้สติกเกอร์เพื่อที่จะลูกค้าเวลาที่เขามาซื้ออย่างเงี้ยเขาจะเลือกหยิบได้ง่ายขึ้นนะคะทีนี้นอกจาก น้ำผักแล้วเนี่ย ถ้าในสวนเรามีอย่างเช่นมีขิงเราก็เอาขิงมาแปรรูปได้ซึ่งถ้าระหว่างของสดกับของแปรรูปเนี่ย การเก็บเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าใช่ไหมคะเพราะอย่างเป็นของสดเนี่ยเราอาจจะเก็บไว้ได้ วันสองวันมันก็จะเหี่ยวแห้งแล้วแต่ถ้าเราเป็นน้ำผลไม้เนี่ยเราอาจจะทำแล้วก็ฟรีซไว้มันก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ในช่องฟรีซนะคะ
โห 2-3 อาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เก็บไว้ได้นานมากค่ะ
<laughs> แล้วก็รสชาติแล้วก็คุณค่าของอาหารเขาก็ยังพอมีอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่า ราคาก็ย่อมเยาแล้วก็มีประโยชน์เยอะแล้วลูกค้าก็ สามารถที่จะมาอุดหนุนหรือว่ามาซื้อไปกินเป็นประจำได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแนะนำเลยว่าแอนก็วันนี้ถ้ายังไม่ได้มีผักอะไรที่บ้านเนี่ยก็เริ่มปลูกก่อนแล้วก็อันดับแรกก็คือเริ่มทำกินเองก่อนแล้วก็ถ้าเราคิดว่ามีพื้นที่ มากหน่อยเราก็ทำแล้วก็อาจจะลองขายกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มญาติพี่น้องอะไรพวกนี้ก็เป็นการเริ่มต้นแบบธุรกิจเล็กๆได้เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นเทรนด์ที่มาแรงเหมือนกันนะคะสำหรับน้ำเพื่อสุขภาพ เราก็ เสร็จสิ้นการ ขั้นตอนการทำน้ำผักปั่นไปแล้วนะคะ ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วดูวิธีการทำแล้วคิดว่ากลับไปทำที่บ้านได้ไหมคะ
ทานง่าย ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าวิธีการที่พี่ต้องตาได้สอนไปแล้วเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะแล้ว นอกจากเอากลับไปทำที่บ้านแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาไปทำต่อยอดอะไรได้อีกได้
เริ่มแรกก็จะต้องทดลองทำรับประทานในที่ให้ตัวเราเองก่อนแล้วก็ให้ครอบครัว ถ้าเรา สามารถต่อยอดที่จะไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตนะคะถ้ามีโอกาสทำเป็นอาชีพเสริมก็ จะลองทำค่ะพี่ต้องตา
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ก็เริ่มจากจุดเล็กๆมาเหมือนกันคือเริ่มจาก ตัวเองทำกินเองก่อนแล้วเราคือเราเชื่อว่าน้ำผักพวกนี้มันมีประโยชน์คือเราก็เรียกว่าพืชผักอาหารเป็นยาเนาะก็หลังจากที่ทำกินเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราพอที่จะ ทำขายแล้วก็มีตลาดเล็กๆเนี้ยก็ค่อยๆต่อยอดไปทีละนิด
ค่ะ ค่ะคงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าการทำน้ำสมุนไพรเนี่ยมีวิธีการที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ซึ่งวัตถุดิบนะคะเราก็หาได้ง่ายและก็ใกล้ตัวเรามากค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการทำน้ำสมุนไพรไปแล้วนะคะ น้ำสมุนไพรนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่เน้นเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการประกอบอาชีพได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ